ทางซิโก้ครับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนและอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยให้กำลังใจนะครับสองทีมคู่ชิงแชมป์ฟุตบอลเจ็ดคนแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี ครับ
เราจะต้องขอชื่นชมนะครับฟุตบอลนักเรียนเจ็ดสี ถือว่าเป็นรายการแจ้งเกิดสำหรับเด็กภูธร แล้วก็เป็นเกมที่สนุกวันรู้สึกว่ารอบรองมันทั้งสองคู่ แล้วก็คนดูเต็มสนาม วันนี้เราได้เห็นน้องๆทุกคนเขาเรียกว่ามีฝีไม้ลายมือ แล้วก็อยากให้น้องๆทุกคนนะเล่นให้สนุกเต็มที่นะผลแพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬา แน่นอนทุกคนพรุ่งนี้ก็อยากจะเห็นเด็กสู้กันด้วยน้ำใจนักกีฬา แล้วก็โค้ชซิโก้เองก็จะติดตามดูทุกคนนะให้กำลังใจนะครับ
ทีมใดจะคว้าแชมป์นะครับฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี ไปครองพรุ่งนี้จะได้ทราบกันแล้วนะครับเริ่มคู่แรกชิงอันดับสามในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีอัสสัมชัญศรีราชาพบกับหัวหินวิทยาคมส่วนคู่ชิงชนะเลิศครับหมอนทองวิทยาพบกับอบจชัยนาทช่อง เจ็ด เอช ดี ถ่ายทอดสดเริ่มแข่งขันในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีที่สนามสุพัชลาไสยเข้าชมฟรีนะครับ จบข่าวแล้วนะครับติดตามศึกวันลุมพินีหนึ่งร้อยสามสิบสองเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
สมพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้อัตตทีปาวิหระถะจงทำตนให้เป็นเกาะแห่งที่พึ่ง
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปดูชาวจังหวัดบึงกาฬรวมพลังกันกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนครับบริเวณสนามกีฬาโรงเรียนบึงกาฬด้วยความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยการร่วมกันแปลอักษรพระนามาภิไธยสกอย่างสวยสดงดงามและร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ